รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Let's go. You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride. 'Cause I'm a lover, car lover, yes, I'm a lover, car lover.
Yeah. Yo, all I need is my รถคู่ใจ and my ใบขับขี่ Yeah, you can ride with me. ดูรถสวยสวยผ่านในจอทีวี คุณอยากไปไหนยังไม่ต้องห่วง เพราะเดี๋ยวเขาพาไปเปิดชนภัย ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกล ความรู้ความรักที่เขามี ที่อยู่ในใจเกี่ยวกับรถยนต์รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์และถ่ายทอด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราพบอีกครั้งกับรายการฅ-คนรัีกรถนะฮะกับผมทอมนิรุสจริตนะครับและในสัปดาห์นี้นะครับแหมไม่ต้องแปลกใจครับอาจจะเห็นทอมอยู่คนเดียวนะครับเพราะวันนี้พิมพ์โรสของเราไม่มาครับโอ้โหนึกว่าเราจะเสียใจเหรอไม่ใช่ฮะเรายิ่งดีใจซะอีกครับเพราะวันนี้นะฮะเรามีแขกรับเชิญพิเศษสาวสวยมาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับนั่นก็คือน้องนาตาลีนั่นเองเย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญของรายการในวันนี้เป็นถึงดารานักแสดงชื่อดัง ซึ่งมีผลงานละครมากมาย และยังเป็นนักแข่งรถ circuit ภายใต้สังกัดทีม Toyota Racing School ในรุ่น Toyota Lady Cup อีกด้วยครับ
วันนี้เราจะมีภารกิจให้กับนาตาลีครับ
ได้ค่ะ
โดยการที่เราทั้งสองคนจะเดินทางไปที่ที่หนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่แบบว่าได้รับความนิยมมากในการท่องเที่ยวเลย
ค่ะ
นั่นก็คือตลาดน้ำอโยธยาจังหวัดอยุธยาครับ
อ่า
เราจะไปกันสองคนแบบว่า
ไปละ บ๊ายบาย
ทำไมอ่ะรีบกลับเลยเหรอ
รีบ
รีบเลยเหรอไม่เป็นไร
งานเข้าพอดีเมื่อกี้
งานเข้าเลยเหรอเฮ้ยไปกันเถอะสองคนก็น่า
โอเค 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 โอเค
กัดฟันนิดนึงกัดฟันนิดนึงนะ
ได้
วันนี้และวันนี้นี่นะฮะการเดินทางของเรานี่นะครับ
ค่ะ
เราจะเดินทางไปด้วยความสุขสบายหรูหราและก็ไฮโซ
ค่ะ
กับนี่เลยครับเจ้ารถยนต์คันนี้เลย
GS350 รถ luxury car สุดล้ำที่มาพร้อมด้วยความหรูหรา ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีใหม่ๆ มากมายภายในรถอีกด้วยครับ
นี่เราจะแบ่งกันยังไงดีนาตาลีการเดินทางของเราในวันนี้คือมัน
ค่ะ ไม่มีแบ่ง หนูนอนพี่ทอมขับ
เดี๋ยว เฮ้ยจริงเหรอ
พอถึงแล้วก็เรียก โอเคไหม
จริงเหรอเฮ้ยทุกคนดิไม่งั้นมันจะเป็นภารกิจได้ไงอ่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอโอเค
คือเดี๋ยวก่อนนะ
โอเค
การเดินทางเนี่ยมันจะมีในกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็ต่างจังหวัด
ค่ะ หนูเอากรุงเทพ
แต่ต่างจังหวัดเนี่ยจะ โอ้ย
เร็วไหม
<laughs> เร็วมาก
ตัดสินใจเร็วมากในกรุงเทพแล้วกัน
เอาต่างจังหวัดได้ป่ะแลกกันต่างจังหวัดเถอะพี่เอาในกรุงเทพเอง
ฮะ ไม่เป็นไรหนูเอาในกรุงเทพก็ได้
กรุงเทพเหรอเฮ้ยแต่รถติดนะ
เออหนูคนเมืองเอ้ย
เอาเหรอ
<laughs> ไอโซปะล่ะ
อ่ะ โอเคงั้นภารกิจเราวันนี้เราจะไปด้วยรถคันนี้
ค่ะ
นาตาลีขับในเมือง
ค่ะ
พี่ขับต่างจังหวัด
ได้
โอเคป่ะเราแบ่งกันนะ
ได้ถูกต้อง
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าไหม
ค่ะ
พร้อมแล้วนะ
พร้อมมาก
งั้นเชิญเลยครับไปเลย
ไปเลย
ช่วงนี้มาพบการออกเดินทางสู่ตลาดน้ำอโยธยากัน ในช่วงแรกจะเป็นการขับขี่ภายในเมือง ซึ่งจะเป็นหน้าที่ของน้องนาตาลี การเดินทางภายในเมืองจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
นาตาลีครับ
ค่ะ
สบายไหมจ๊ะ
สบายมากค่ะ
แต่ที่สบายกว่าคือพี่ครับ <laughs> อ่ะวันนี้น่าจะสะดวกสบายแหละสำหรับการขับขี่ที่เราจะไปตลาดน้ำอโยธยางานจังหวัด
ถูกต้อง
อโยธยานะครับดังนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วนาตาลีพี่หลับก่อนเลยแล้วกัน
ใช่ ได้
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยทำไมเป็นผู้หญิงน่ารักอย่างเงี้ย
ช่วยบอกช่วยต้องช่วยบอกทางไหมเอ้ยแต่เรามีตัวช่วยนะจริงๆแล้วคนบอกทาง
บอกทางก่อนเหรอ ใช่แล้ว
จริงๆไม่ทำหลับไปเลยก็ได้หรือลงจากรถอยู่ตรงแถวๆนี้ก็ได้
แล้วจะไปเองเหรออ้าวเฮ้ยเราต้องไปด้วยกัน
เดี๋ยวไปคนเดียวเดี๋ยวไปแวะรับเพื่อน
นี่แกทิ้งกันเลยเหรอเนี่ยนี่แกจะทิ้งกันเลยเหรอ
อีกสัก 8 คน
ต้องบอกว่ารถใหม่ๆเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เขาก็จะมีแบบระบบนำทางมาให้
ใช่
ดังนั้นเนี่ยถือว่าเดี๋ยวนี้เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่า
สำคัญมากนะเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างทำงานเนี้ยบางทีแบบตามกองต่างจังหวัดหรือว่า
เนาะ ครับ
บางทีนัด location อะไรเงี้ยเราไม่ได้มีคนรถใช่ไหมเราขับรถเองเงี้ยบางทีแบบ
อืม อืม
ทางถ้าในกรุงเทพยังพอทนแต่ถ้าแบบซอยเล็กซอยน้อยอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่รู้จริงๆว่ามันอยู่ตรงไหนแต่คือแบบพวกแบบ
อืม ฮะ อืม
navigator เนี่ยคือช่วยได้เยอะของตัวเองก็ใช้ค่อนข้าง
ใช่ใช่ไหม
คุ้มพอสมควรถือว่าเป็นการประหยัดพลังงานประหยัดเวลาในการเดินทางของเราด้วย
ใช่ อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องที่ สำคัญสำหรับสาวๆมั้งปกติสาวๆนี่อย่างนาตาลีก็ดูแลตัวเองนะดูแลผิวพรรณตัวเองใช่ไหม
ค่ะ ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดีครับอย่างหนึ่งเพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆที่ออกมานี่นะฮะเขามีเทคโนโลยีเกี่ยวกับนี่แหละ
ค่ะ
air conditioner ที่สำหรับว่าเวลาสมมตินาตาลีเป็นผู้หญิงเนี่ยใช่ไหมฮะขับรถไปปกติเวลาโดนแอร์แรงๆแล้วแบบในเมืองไทยมันเมืองร้อนไงเราก็ต้องเปิดแอร์เยอะๆใช่ไหมพ่อถึงเวลาเย็นมันก็เย็นจัดเลยนะผิวมันแห้งมากแต่ตัวนี้ครับมันจะช่วยทำให้ผิวเราชุ่มชื่น
อ๋อ ค่ะ ใช่ ใช ใช่ จริงเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ผิวเราไม่แห้งเรียกว่าเป็นการดูแลสุขภาพไปในตัวด้วย
กรีด อ
นอกจากจะได้ขับรถที่สะดวกสบายแล้วก็ยังดูแลสุขภาพไปในตัวพร้อมๆกันเลย
ื ม ผิวสวยอีกต่างหาก
ใช่แล้วเป็นไงรู้สึกผิวตึงๆไหม
เนี่ยเดี๋ยวลองเนี่ย
ดูรู้สึกพี่หน้าตึงมาอีกประมาณแบบตีนกงตีนกานี่หายหมดแล้วตอนนี้
เดี๋ยว จริงเหรอได้ได้เดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูไปถึงอยุธยา
ใครจะหน้าเด็กกว่ากัน
ใช่
พี่ยอม
ผิวเราจะ
มาพบกับการเดินทางสู่ตลาดน้ำอโยธยากันต่อ และในช่วงนี้ก็ใกล้ถึงเส้นทางนอกเมืองกันแล้ว จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
เอาแหละแหมไหนๆวันนี้ก็ พี่ได้สาวสวยอย่างนาตาลีมาขับรถให้ทั้งที
ใช่ไหมล่ะ
ขอ สบายๆด้วยการเปิดเพลงฟังดีกว่าเปิดจากนี้ได้เลยนะฮะ
ได้ connect กับบลูทูธผ่านบลูทูธ
ถูกต้องครับ เป็นไงเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้กดปั๊บ
ใช่
เพลง ว้าว
อ๋อ
เหมือนสั่งได้อ่ะ
ถูกต้อง
เป็นไงล่ะ
อ๋อสามารถเลือกเพลงจากในนี้ได้ด้วย
ได้เลยครับได้เลย นี่คือเรียกว่าพอเปิดแล้วมัน connect กันใช่ป่ะ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเลือกเพลงผ่านในนี้ได้เลย
อืม
อุ้ยนี่หน้าจอมันมีบอกครบเลยนะคือมีทั้งวิทยุด้วยมี navigator ด้วยบอกทางด้วย
ใช่ Navigator ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
แต่ชอบอ่ะภายในเบาะสีเนี้ยชอบมาก
ใช่ไหม
ใช่
ขอเซรุ่มหน่อย
อ่ะวอลลุ่ม
ขอบคุณมากครับที่ช่วยแก้กัน
<laughs> พี่ทอมคะ ตื่นหน่อยค่ะถึงทางที่จะออกนอกเมืองแล้วนะคะตามตกลงหนูขับในเมืองพี่ทอมขับนอกเมืองจะไปถึงตลาดน้ำอโยธยาเพราะฉะนั้นตอนนี้ หมดเวลาแล้วค่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริงค่ะ
พี่ขออีก5 นาทีนะ
ไม่ได้ค่ะ
5 นาทีนะบอ
ไม่ได้ค่ะเราจะไม่มีการต่อรองนะคะ ไม่ได้ค่ะ
จริงเหรอ
ลงเลยค่ะลงเลยค่ะ
โอ้โห ได้มาว่าไม่ขับเร็วจังเลยอ่ะ
นะคะ
แม่พอขับมาถึงนอกเมืองนายทอมก็หันมาขับเคลื่อนเป็นโหมดสปอร์ตทันทีเล่นเอาซะสนุกกับการขับรถไปเลยทีเดียวแต่ในความแรงนั้นก็ยังมีความเงียบอยู่ทำให้น้องนาตาลีนั้นหลับอย่างสบายเลยทีเดียวครับ ในตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางตลาดน้ำอโยธยากันแล้วนายทอมขับรถได้เร็วจริงๆแต่น้องนาตาลีนั้นยังคงหลับอยู่สงสัยคงต้องให้นายทอมปลุกแล้วล่ะครับ
นาตาลี
ค่ะค่ะ
นาตาลีถึงแล้ว นี่
อ้าว
เลยตลาดน้ำอโยธยาครับกำลังเลี้ยวเข้ามาตื่นได้แล้วค่ะ
อ๋อ
นี่นอนจนเหนื่อยเลยเนี่ย
โอเค
ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับกับที่นี่เลยตลาดน้ำอยุธยา
ค่ะ ใช่
จังหวัดอยุธยาครับเป็นไงเคยมาก่อนเคยมาที่นี่มาก่อนไหม
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะฮะพี่ทอมจะจัดเลยพาน้องนาตาลีเนี่ยไปช้อปปิ้ง
ได้ค่ะ
ไปดูของอยากซื้ออะไรซื้อเลยจ่ายเลย
ค่ะ หนูไม่มีตังค์นะวันเนี้ย
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยแย่แล้วสิ
มีแต่เหรียญ
โอ้โหเหรียญก็ได้เหรียญล้วนเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูดีกว่านะฮะว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็สนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวตามทอมกับนาตาลีไปเลยดีกว่าครับไปลุยเชิญค่ะ
<laughs> ค่ะ
อ้าววันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะฮะกับการมาท่องเที่ยวนะฮะที่ตลาดน้ำอโยธยานะฮะเห็นเสียง
ค่ะ อากาศมันร้อนทำให้เราเพี้ยนได้ยายังไม่ได้ฉีดด้วย
จริงเหรอ จริงๆนี่เรากำลังจะไปเดินต่ออีกสัก3 ชั่วโมงนาตาลีไหวปะ
ใช่ ถือของไม่ไหวแล้ว
อ้าวเหรอคือจริงๆต้องบอกว่าที่ตลาดน้ำอโยธยาเนี่ยนะฮะใครที่มาเนี่ยก็จะเห็นนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูป่กันก็จะมีเรือนำเที่ยวนะพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็น่าสนใจทีเดียว
ใช ค่ะ ใช่ของขายเยอะด้วยนะคะอาหาร
ใช่แล้ว
ของซื้อฝากพวกแบบเสื้ออะไรน่ารักน่ารักของน่ารักน่ารักเป็นซื้อไปฝากก็ได้ซื้อเองก็ได้ก็น่ารักดีนะคะ
ใช่ครับ นะอ่ะไงก็ลองแวะเวียนมาเที่ยวกันได้นะจ๊ะเอาล่ะวันนี้เวลาของรายการของเราจะหมดแล้วนะฮะน่าเสียดายจริงเลยแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยอยากจะเดินต่อนะแต่ว่าเอาไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะ
ค่ะ ได้
อ่ะวันนี้เวลาของรายการของเราจะหมดลงแล้วนะฮะต้องขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ไม่ว่าจะเป็น สวนสีที่เราไปเจอกันตลาดน้ำอยุธยาแห่งนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ
สวนสี ค่ะ ค่ะ
Lexus GS350 ครับยังไงครับก็อย่าลืมกันละกันครับมาเที่ยวกันเยอะๆฮะเมืองไทยของเรายังมีที่เที่ยวอีกเยอะรอคุณอยู่
ค่ะ ใช่เปิดทุกวัน
วันนี้เวลา ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการของคนรักโลกคงจะหมดลงแล้วนะฮะกลับมาพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าเราจะไปมันที่ไหนไปสนุกที่ไหนต้องติดตามชมครับวันนี้ต้องขอบคุณนาตาลีอีกครั้งนึงด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บบ๊ายบาย ไปเดินต่ออีกหน่อยไหม
ได้
พี่ว่ายังซื้อไม่เยอะเลยอ่ะ ไปซื้อใหม่ดีกว่า